ก็เคสนี้ก็จะโอนเงินสินไหมให้ลูกค้าหนึ่งล้านกับ
หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับกับเบี้ยล่าสุดที่จ่ายจริงๆก็คือลูกค้าเพิ่งจ่ายต่อมานะฮะก็ ตส่วนนี้ก็จะคืนให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็หนึ่งล้านกว่าบาทนะครับล้านกับเบี้ยปัจจุบันนะครับที่จริงๆแล้วไม่ควรไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเนื่องจากการเคลมมันข้ามมา อะไรอย่างนี้ครับณภายในเจ็ดวันทำการนะครับสำหรับเคสนี้นะครับใครสนใจประกันนะฮะ โรคร้ายแรงตัวนี้นะ ทักมาเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดปิดแล้วก็ อันนี้ก็เป็นสถานะที่ในระบบนะในระบบสัญญาในระบบประกันภัยเล่ม iCare นะครับที่ลูกค้าล่าสุดที่อนุมัติเคลมไปนะฮะ ที่เป็นหนึ่งล้านบาทนะครับสำหรับกรณีตรวจเจอโรคมะเร็งนะครับก็คือสถานะยกเว้นการชำระเบี้ยให้ คำว่ายกเว้นการชำระเบี้ยเนี่ยหมายความว่าคือลูกค้าเนี่ยจะไม่ต้องชำระเบี้ยแล้วเหลือแค่ สี่ เหลือสี่กลุ่มโรคนะฮะที่ยังคุ้มครองให้อยู่นะฮะเพราะว่าเงื่อนไขของกรมธรรม์เล่มนี้คือว่าหากลูกค้าเนี่ยเคลมประกันโรคร้าย แรงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครั้งแรกนะครับ ย้ำนะครับว่าครั้งแรกระยะรุนแรงด้วยนะครับคำว่าระยะรุนแรงเนี่ยต้องจ่ายเงินเต็มเอาประกันสำหรับกลุ่มโรคนั้นนะครับอย่างมะเร็งเนี่ยลูกค้าทำกลุ่มละล้านใช่ไหมฮะคุ้มครองห้าล้านแต่ว่าเป็นกลุ่มมะเร็งก็คือเคลมมะเร็งไปหนึ่งล้านนะครับบริษัทประกันจะต้องจ่ายเบี้ยจะจ่ายสินไหมให้หนึ่งล้านนะครับพอจ่ายหนึ่งล้านเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็สถานะก็จะขึ้นอย่างนี้คือลูกค้าไม่ต้องชำระเบี้ยแต่ความคุ้มครองที่เหลือยังอยู่นะครับซึ่งเงื่อนไขเนี้ยจะระบุในสัญญากรมธรรม์ประกันภัยเลยนะครับก็ในสถานะก็จะมีการเปลี่ยนด้วยนะครับผม การเปลี่ยน ขึ้นมาบอกลูกค้าอย่างนี้นะครับซึ่งสัญญาจะไม่สิ้นสุดนะครับก็หมายความว่าเจอจ่ายแต่ไม่จบนะครับ เจอจ่ายแต่ไม่จบแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเบี้ยแล้วนะครับยังได้รับความคุ้มครองกลุ่มที่เหลือต่อไป นะครับตัว iCare เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ผมอะ แนะนำลูกค้าเยอะมากนะครับแล้วก็ช่วยลูกค้าผมได้หลายครอบครัวมากผมบอกต้องว่าครอบครัวเพราะว่าเวลาคนในครอบครัวป่วยอะ โรคร้ายอะมันไม่ได้ป่วยแค่ตัวเราไงมันกระทบทั้งบ้านเลยไงนึกออกไหมมันกระทบทั้งบ้านบางคนต้องลาออกจากงานบางคนต้อง ต้อง อ่าหมดตัวบางคนต้องขายบ้านขายรถขายลาอะไรเงี้ยเพื่อมารักษาเงี้ยมันมันมันผ่านบ้านไงนึกออกปะทีเนี้ย แต่ในความโชคร้ายในความโชคดีที่ช่วยลูกค้าที่ผมบอกคือว่าลูกค้าบางท่านก็ได้เงินไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินไว้ให้ลูกนะครับลูกค้าบางท่านก็ใช้เก็บไว้สำหรับ การฟื้นฟูตัวเองอันนี้อยู่ที่เราจะไป วางแผนเงินก้อนก้อนนี้เลยนะครับเราก็เอาไปวางแผนเองแต่ว่าตัวสัญญากรมธรรม์ภัยเล่มนี้ยังอยู่นะครับผมยังอยู่นะครับแล้วก็ไม่ต้องชำระเบี้ยนี่ไงครับผมขึ้นให้ดูนี่ครับตัว iCare นะครับห้ากลุ่มโรคร้ายนะใครสนใจก็ทักทายเข้ามาตัวนี้นะ นะครับผมมารับรายละเอียดครับผม อันนี้ จ่ายจริงครับจ่ายจริงครับถ้าเข้าเงื่อนไขความคุ้มครอง ไม่ได้เป็นมาก่อนแล้วก็ไม่ได้ผิดเงื่อนไขกรมธรรม์ยังไงเขาก็ต้องจ่ายครับผมแต่ถ้าเอกสารการทางการแพทย์ชัดเจนยังไงก็ต้องจ่ายครับทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเวลาติดปัญหาเรื่องเอกสารนะครับตัวแทนดำเนินการอะไรให้บ้างนะครับยังไงก็ สนใจทักทายเข้ามาพูดคุยกันครับรับข้อมูลจากผมนะฮะผมคุยรายละเอียดเองแล้วก็ ดูแลด้วยตัวเองครับผมสวัสดีครับ